สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 492 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะไปลงแรงนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปวินาทีขึ้นแรงฮีโรอิกแต้ม 4,000 นั่นเองนะครับผม ก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะครับและก็นะครับอย่าลืมลุ้นด้วยเนาะว่าพี่ท็อปนะครับจะสามารถขึ้นแต้ม 4,000 ได้หรือเปล่านะครับทุกคนและคือมั่นใจได้เลยนะครับว่าลำบากแน่นอนนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่ท็อปก็จะแต่งตัวตามนี้ไปเลยเนาะก็จะเป็นชุดตึงๆนะครับบอกเลยชุดนี้เท่มากนะครับแล้วก็วันนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับก็เป็นสีเหียวนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ครับก็อยู่แร้งแกนนะครับ2ดาวเนาะก็แต้ม 3,980 นะครับทุกคนก็ขาดอีก 20 แต้มเท่านั้นนะครับถึงจะขึ้น3ดาวนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่ท็อปด้วยนะครับทุกคนและก็สำหรับท่าทางในวันนี้นะครับที่พี่ท็อปจะเอาไปก็จะมีตามนี้เนาะก็เป็นท่าปักธงเช่นเคยบอกเลยว่ายิงเสร็จปักธงใส่แน่นอนนะครับและก็ครับจะเป็นนี่เลยนะครับผม เป็นท่า MP40 นะครับก็คือนะครับการลงแรงของพี่ท็อปวันนี้พี่ท็อปจะลงเป็นแรง 1-2 นะครับก็ไปสู้กับดูโอนั่นเองนะครับทุกคนไม่รู้ว่าพี่ท็อปจะไหวหรือเปล่านะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็พวกท่า skin ปืนต่างๆก็อาจจะไม่ค่อยได้กดเนาะเพราะว่าน่าจะปักธงใส่อย่างเดียวนะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปลงแรง 1-2 กันเลยดีกว่านะครับผม Let's go ครับทุกคน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ พี่ท็อปขอโดดเป็นบราซิเลียนละกันนะครับผม จะได้แบบว่าไล่ยิงง่ายๆหน่อยนะครับทุกคนกลางเมืองนี่แหละนะครับน่าจะเดือดอยู่เนาะ เยสเคมีตี้ตามผมมาด้วยวะ หนึ่งตี้หรือเปล่าหนึ่งตี้หรือเปล่า ไหนวะไม่เห็นเลย ไหนวะ ตรงไหนวะอ๋อด้านบนนะครับทุกคนนั่นไงตีตึงตีตึงตีตึง ไปเก็บปืนก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ Let's go ทุกคนไอ้พวกนี้มันมาแล้วนะครับมันจะมาเซิร์งหัวผมแล้ว ไหนวะ มาลงไหนกันวะ ผมเจอแล้วทุกคนมันอยู่บ้านหลังนี้ นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไปหวันซะ ไปหวันซะ Let's go ทุกคน ได้อยู่นะได้อยู่นะ เปิดเกมมาก็ตึงแล้วอะ แต่ผมไม่อยากให้มันมีไอ้มินิเกมที่ว่าชุบขึ้นมาได้ทุกคนผมไม่อยากให้มันมีเลยนะเกมบ้าอะไรมีมินิเกมผมจะบ้าตาย มันเกิดไว้ทุกคนมันเกิดมันเกิดมันเกิด ขึ้นด้านบนก่อนนะครับ อัดตัวไปก่อนละกันจังหวะนี้ ทำอะไรอีหนูทำอะไรอีหนูจะทำอะไร เดือดว่ะทุกคน ผมใจสั่นนะเนี่ยตอนเนี้ย เชี่ยอย่างเอาว่ะ มันตั้งระเบิดเวลาด้วยทุกคน
Nope.
เยดแค่ พี่ขอตึงว่ะทุกคนพี่ขอตึงว่ะผมไม่อยากขึ้นบ้านอ่ะไม่อยากเสียเวลาเลยนะ มันลงว่ะทุกคนมันลง มันกระโดดลงไปไหนวะ เฮ้ยทุกคนมันกระโดดลงไปไหนวะ ผมได้ยินเสียงกระโดดลงเมื่อกี้ มันหนีไปแล้วครับทุกคน เฮ้ยฝั่งโน้นมียิงกันฝั่งโน้นมียิงกันผมต้องไปแล้ว ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ด้านหน้าเขายิงกันอยู่นะครับทุกคนเย็ดแค่ เอาว่ะ เชี่ยอย่างตึง โอ้มันขึ้นด้านบนเว้ยทุกคน ผมจะบ้าตายผมต้องมาล่าไอ้พวกนี้จริงๆหรอ ไม่ชอบเลยอะ เยสเอาว่ะ มันยิงว่ะ หัวโยกซะ หัวโยกซะ ยิงใครก็ไม่รู้นะ ยิงใครพี่ท็อปก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า ถ้ามันจะมาลัดคิวไอ้ท็อปนี่ผมไม่ยอมนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย ถ้าแบบว่าจะทำทรงมาลัดคิวผมเนี่ยผมไม่ยอมเด็ดขาดนะครับ เก็บของก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ ไปทุกคน let's go ต่อดีกว่านะครับ มันยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่สามารถชุบขึ้นมาได้อยู่อะ ผมไม่ชอบอย่างแรงนะครับ ผมแบบไม่ชอบมากๆเลยนะ ไปหวานซาไปหวานซา แรมเพจนะครับทุกคนโอ้โหตอนนี้ยิงยับเลยอ่ะ เฮ้ยผมได้ XM8 ว่ะทุกคน สวยนะครับ XM8 ได้อยู่ หาของก่อน อุ๊ยก่อ3นะครับ ปืนไอวอลด้วยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ ไอตัวที่ผมยิงไปอ่ะดูดิมันไปไล่ยิงชาวบ้านเขาเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย ผมต้องจัดการไอ้พวกนั้นให้ได้เว้ย
Nope.
ไม่งั้นมันเอาคิวผมไปหมดแน่นอน หัวโยกครับ กูเกือบตายไอเวน ไหนอยู่ไหน หาของก่อน
Nope.
พันยาก่อนนะครับทุกคน ผมเกือบตุยอ่ะช็อตเมื่อกี้ มันก็ยิงโหดไป บางทีนะบางทีแบบมันก็โหดเกินอ่ะผมก็สู้ไม่ได้นะไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกนั้นก็ไล่ยิงยับเลยนะทุกคน ไอ้พวกที่ผมยิงไปอ่ะหลายตัวมากนะที่แบบผมยิงตุยไปแล้วมันเกิดมา ผมไม่อยากให้มันมีอย่างแรงเลยนะไอ้มินิเกมที่สามารถแบบเกิดมาเล่นใหม่ได้เกิดมาเล่นใหม่ได้เนี่ย หัวโยกซะ หัวโยกซะ ร้องโปไปดิช็อตเมื่อกี้ร้องโปไปดิ ยังไงยังไงไอ้สองตัวนี้ยังไง เฮ้ยมันจะชุบกันเว้ยทุกคน ไปหวานซะ ยังไงจ๊ะพ่อรูปหล่อทั้งหลาย ชุบตัวเองเหรอเฮ้ ไปหวานซะยิงเสร็จปักธงใส่ด้วยเนี่ย ของจริงบอกเลยนี่ของจริงเนี่ย
Wow.
ยิงเสร็จปักธงแอคใส่เนี่ย ของจริงจัดบอกเลยของจริงจัด ทำทรงห้าวไก่ท็อป อย่าบอกเลยอย่านะครับอย่าแม้แต่จะคิด หาของก่อนทุกคนผมต้องเก็บของไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ ไหนวะ โอ้โหของมันเยอะเหลือเกิน อ๋อผมรู้แล้วตอนแรกนะครับมันจะยิงผมด้วยเอดับเว้ยที่มันเล็งผมอะที่โดดก็ยิงหัวรัวๆไปอะ ไอ้พวกนี้มันจะยิงผมกับเอดับอย่างชอบเลย ไปเล่นใหม่นะน้อง อุ๊ยมีคนอีกนะครับทุกคนผมต้องวิ่งหากระสุนปืนก่อนเว้ยตอนเนี้ย ผมขาดกระสุน SMG อย่างแรงนะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าเล่นลูกซองไม่เก่งนะถ้าแบบเล่นแรงนะทุกคนผมต้องเล่นแบบพวกปืนลูดอะไรอย่างงี้นะผมเล่นโหดมากบอกไว้เลย นี่นะครับได้แล้ว SMG 60 อัน ไหนตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีกหาก่อนนะทุกคนตรงนี้อีก30นะครับ ไปทุกคน let's go ไปล่าคนกันดีกว่านะครับเมืองนี้คิดว่าไม่น่าจะมีคนแล้วนะครับ ถ้าให้เดาอ่ะนะ ตอนนี้เหลือคนอีกแค่10คนเท่านั้นนะครับทุกคน9คนแล้วโอ้โหมันตายกันรัวๆเลยไปทำอะไรกันวะน่ะ โอ้โห มันตุยนอกแมปกันเยอะมากเลยอะ เล่นอะไรกันครับเนี่ย ไหนคนอยู่ไหนคนอยู่ไหน มาหาพี่ท็อปซิ ผมต้องได้ขึ้น rank rank อะไรวะทุกคนลืมชื่อ rank แล้ววะ rank แดงนะ rank ฮีโรอิกนะแต้ม 4,000 นะครับพี่ท็อปจะได้ขึ้น rank ฮีโรอิกแต้ม 4,000 หรือไม่ก็มารับชมกันนะจ๊ะ EP นี้แล้วคือเอาสุดจริงนะทุกคน บอกเลยอย่างตึงฮะ ผมหาคนไม่เจอแล้วอ่ะตอนเนี้ย ตกใจหมดเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้ สะดุ้งเลยนึกว่ามีคนยิง ไหนคนวะเนี่ย8คนแล้วคือแบบวงโคตรใหญ่เลยนะ อยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ นี่ปักธงแอคกลางถนนหน่อยละกัน มันเสียชีวิตกันอีกอะอะไรกันครับเนี่ย เล่นอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ ผมต้องยืนแอคตรงเนี้ยทุกคน เนี่ย แอคแบบโล่งๆวิ่งโล่งๆเลยอะ วิ่งแบบไม่สนใจอะว่าลูกใครจะยิงผมบ้างอะ นี่ปักธงแอคหน่อยละกันเติงๆ หล่อเท่เกินนี่แอคไปแอคให้สุดครับผมเฮ้ยผมเจอคนละ ด้านหลังนะครับ อ้าวกระโดดยิงหัวไม่ติดเฉย อะไรกันครับเนี่ย
Nope.
ไปทุกคน เรายืนแอคหน่อยละกันนะครับ ที่โล่งๆอย่างนี้ต้องแบบต้องแอคอะแบบมันต้องแอคอะ มันต้องแอคจริงนะ แบบยืนแอคที่โล่งๆแม่งโคตรเท่เลยบอกตรง นี่จัดไปตึงๆบอกเลยนี่แอคหน่อยอุ๊ยมีคนมาดูผมด้วยทุกคนอย่างชอบเลยอะเหลือ5คนเองอะตอนนี้ใน map อะ คนน้อยจัดเลยนะนี่แอคหน่อยแอคหน่อยละกันนี่ อย่างตึงอะบอกเลยว่าโคตรตึง ไหนคนวะ ไปไล่หาคนต่อดีกว่านะครับ เสียเวลายืนแอคอะ วงก็มาแล้วนะครับตอนนี้ผมมี ice wall แค่10ลูกเท่านั้น13ลูกดิ เฮ้ยไอ้เจ้าของ skin กล่องดวงใจอันนี้ยังอยู่เว้ย มันต้องเป็นตี้ตึงแน่นอน อยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะพ่อรูปหล่อนั่นไงนั่นไงมันชื่ออะไรทิปคนหล่อเหรอ เวรแล้วไงทุกคนเหลือแค่ผมกับตี้มันแล้วแหละจังหวะเนี้ยจริงๆพูดจริงแล้วเนี่ย เหลือแค่ผมกับตี้มันแน่นอน มันขับรถหาเลยวะเฮ้ย เฮ้ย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 มันขับรถหาวะทุกคน ผมจะลองนั่งตรงนี้แบบสักพักนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะหาผมไปถึงไหนนะครับทุกคน ดูดิมันหาผมอยู่ปะ มันไปแล้วทุกคนมันไปแล้วมันไปแล้ว ดูดิมันขับไม่คาเลนไล่เลยอ่ะ มึงตึงเกินไปไหมตึงเกินไปเปล่าครับ พี่ทรายตึงเกินไปหรือเปล่า มันเหลือ2คนแล้วนะครับทุกคน อยู่ไหนจ๊ะพี่ทรายพี่ทราย ผมต้องโชว์แบบฟอร์มตึงแล้วปะเนี่ย ดาวซะ เยสเยสเยสยิงกูยับเลยนะ ทำไมจะชุบเพื่อนเหรอจะชุบเพื่อนเหรอ คือมันชุบเพื่อนกันทุกคน ชิบหายแล้ว 2-1 แล้วผมเนี่ย แทนที่แบบจะได้ 1-1 อะไรงี้นะ เวรแล้วไง ชิบหายแล้วครับทุกคนบอกเลย อุ๊ยเลเวนกรรมเลยทุกคน โอ้ยท้อเลยว่ะ เย็ดเคไม่ไหวว่ะตีสุดท้ายผมไม่ไหวว่ะทุกคนมันปาระเบิดมาโดนผมซะก่อนอ่ะ ขึ้นปะวะ เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยขึ้นแรง3ดาวแล้วนะครับทุกคน เสียดายอ่ะช็อตสุดท้ายอ่ะมันปาระเบิดมาโดนผมซะก่อนเว้ย ถ้าผมไม่โดนระเบิดผมว่าผมไหวไอ้พวกเนี้ยผมไหวแน่นอนทุกคนโอ้โห EP นี้เอาที่1ให้น้องๆดูไม่ได้อีกแล้วนะครับทุกคนพี่ท็อปขอโทษด้วยนะครับผมก็ EP นี้ก็ปิดไปด้วยสกอร์ 11 kill เนาะ damage นะครับก็ 5,644 นะครับทุกคน โอ้โหเสียดายมากนะครับบอกเลยว่าเสียดายจริงๆนะครับทุกคนช็อตสุดท้ายเนี่ยถ้าผมไม่โดนระเบิดนะครับน้องๆคิดว่าพี่ท็อปจะไหวกับ2ตัวนี้หรือเปล่านะครับก็ช่วยแบบว่า คอมเมนต์บอกได้นะครับผมและก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปนะครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว